สวัสดีค่ะ มาพบกับเตือนใจครบดีถูกดีคู่ชุมชน ฮ่าตั้งแต่มีโควิด ลูกค้าก็หายหาย ยอดขายก็ลดลง ทำไงดีนะ
นี่ไง เรามีหัวใจสี่ห้องนำมาใช้สิ เดี๋ยววันนี้ฉันจะพาไปดูห้องสินค้าครบครัน อยากรู้ไหมว่าเป็นยังไง ไปดูกันเลย
เย้
หัวใจสี่ห้อง เรื่องสินค้าครบครัน
ลำดับที่หนึ่ง
สำรวจสินค้า
เพื่อนเพื่อนพนักงานจะต้องสำรวจสินค้าที่ขายภายในร้าน สินค้าหลัก สินค้าโปรโมชั่นให้ครบด้วยนะคะ
ลำดับที่สอง
สั่งและรับสินค้า
เมื่อเพื่อนๆได้รายการสินค้าแล้ว ให้ทำการสั่งผ่านระบบ หรือสั่งผ่านที่เขตในกรณีเร่งด่วน ต่อมาเมื่อได้รับสินค้าจากขนส่งแล้ว อย่าลืมตรวจรับร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
ลำดับที่สาม
จัดเรียงสินค้า
จัดเรียงให้เต็มตามชั้นวางและสวยงามนะคะ
ลำดับที่สี่
สต็อกสินค้า
เพื่อนๆจะต้องจัดเตรียมสต็อกสินค้าไว้เติมในกรณีที่สินค้าบนชั้นวางหมด
ลำดับที่ห้า
ตรวจเช็คสินค้าอีกครั้ง
ย้ำนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมตรวจเช็คและเติมสินค้าทุกวันด้วยนะคะ
แล้วมาพบกันในหัวใจห้องถัดไป บ๊ายบาย